ครับ
อ้าวไมค์ก็ไม่ดังอีกชีวิตนะมึงนะ
เปิดไมค์เปิดไมค์เปิดไมค์
ขอขอบพระคุณแขก
ขอขาบ้านที่ไหนเอ้า กราบขอบพระคุณ
ฝาก
ไม่เป็นไรพี่พูดเลยเพราะอัดวิดีโออยู่
ทุกคนนะจ๊ะที่มาในงานนี้
ครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่ง
ครับ
โดยเฉพาะท่านมโนด
ครับผม
ครับ และอีกคนหนึ่งอีกท่านหนึ่ง
ทุกท่านแหละ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยจ้ะ
ครับ
คุณนเรศด้วยนะคะ
ท่านนเรศ
ครับผม
พูดไม่เก่ง
พี่ตุ๋ยด้วยสทตุ๋ยด้วย
สทตุ๋ยเนี่ยโอ้โห
ยกโป้
ช่วยเต็มที่เลย
นะฮะ
อ๋
ยก
สุดยอด
อสอทอตุ๋ยขนาดนี้
บ้าเยี่ยม
อ๋อเยี่ยม
สุดยอด
สุดยอด
ครับ
อ่ะ ก็ขอบ
ขอบคุณแขกทุกท่านที่มาในงานนี้ด้วยนะคะที่เป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าภาพบวชพระกันทุกๆคนเลย
ถูกถูก ครับผม
ชื่นใจมากๆจ้ะ
ถูกถูกชื่นใจเนาะเออเป็น
เป็นใจชื่นใจจนอยากจะร้องไห้อ่ะ
ครับ
ร้องเลยพี่
ครับ
อ้าว
ฮะ
อ่า
ไม่รู้เขาร้องทำไมอ่ะ
เอาน้ำตาแห่งความสุขเป็นอะไรไปล่ะ
ครับ
มีความสุข
ครับ
ร้องสิ
ความสุขที่สุดเลย
ร้องเลย
ร้อง
ร้องไห้
ทำไมร้องกูจะตบให้
อย่า
ถูก
หัวทิ่มไปร้อง
ไอ้นี่ก้าวร้าวเดี๋ยว
<laughs> ก็ดีใจ
ไม่
นิสัยไม่
นะครับ
ที่จริงเลย
ดีเนาะ
ครับเออ
เนาะนิสัยไม่ได้พูดต้องพี่สไลด์ไปใกล้มัน
ครับอ่ะ
ไอ้นี่อยู่ใกล้ไม่ได้เชื้อไม่
ถึงแม้ว่า
เรานิสัยไม่ดีอ่ะ
ดีไอ้นี่
ร้องสิ
ครับพี่สาวจะ
คนนิสัยไม่ดีอ่ะ
พี่สไลด์ด่าเลยด่าเลยไอ้
ทำไมอ่ะ
พูด
ควาย
ควาย
ไอ้ควาย
ไอ้ควาย
เป็นไง
แม่งด่ากูซะสีตาชัดเลย
เอาละครับถึง
เดี๋ยวกูด่ามั่ง
ล้อเล่นกันเขาเป็นพี่น้องกัน
แม้ว่า
ด่ากูซะเข่าขึ้นเลยไหมล่ะ
ครับ พี่สาหร่ายจะพูดไม่เก่งนะครับแต่ว่าความจริงใจ
อ่ะ ครับ
นะครับแล้วก็ความดีงามเนี่ยพี่สาหร่าย ทำดีมาตลอดนะเพราะฉะนั้นแล้วต้องขอกราบขอบพระคุณแทนพี่
ฮะ
ครับ
สาหร่ายเทียนทองนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่สาหร่ายเทียนทองอีกสักครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้
สาหร่ายเนี่ยเขาไม่เคย
สุดยอด พูดไม่เก่งแต่
เอา